หลังจากเชื่อมต่อ Database ได้แล้ว ปรากฏว่าข้อความแสดงเป็นเครื่องหมาย question mark นะครับ เชื่อมต่อแบบ PDO นะ เนี่ย PHP PDO นะครับ ก็ select มาแล้วก็มาแสดงตรงหน้านี้เลยหน้า connect นี่แหละ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยจะมาลองแก้วิธีหาวิธีแก้นะครับ ก่อนอื่นก็เอาอะไรล่ะ เอาหาเอา ยู ที เอฟ แปด มาใส่นะครับ หาง่ายๆ ผมก็เอาอย่างนี้เลย นี่นะครับ meta content type นี่นะครับ เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด นะครับอาหากันแบบนี้เอามาใส่ดูซิมันจะได้ไหมปั๊บทำไมมันอยู่คนละบรรทัดล่ะ อ่า นี่นะครับ refresh ดู อ้าว มันก็ยังเป็นอยู่ แล้ว Database เราเป็นอะไร Database เราก็เป็นเขาเรียกว่ามันเป็นยังไง ประเภทนี่ไง ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ นะครับ ก็ปกตินะ แล้วมันจะมีวิธีอะไรได้อีก เนี่ย Database ก็เป็น ยู ที เอฟ แปด แล้ว นี่นะครับ นี่ก็เป็น ยู ที เอฟ แปด อันนี้เราก็ใส่ไปแล้ว ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ <laughs> ผมก็ไปเอามาจากโปรเจกต์เก่าๆ ที่เป็นธรรมดานะ ก็ set character นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็มาวางไว้แล้ว ผมก็จะเปิดตรงนี้นะครับ PDO query query ก็ query string ธรรมดานะครับ set character set เท่ากับ ยู ที เอฟ แปด นะครับ ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะอ่าพอดีพอเปิดเสร็จแล้วเราก็มาลองบันทึกแล้วก็มา refresh ดูอ่านะครับ ได้แล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาภาษาไทยที่เป็น question mark นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็จะมี สอง จุด แล้วถ้าบางคนสงสงสัยว่าถ้าใส่อันนี้แล้วไม่ใส่อันนี้ได้ไหมมาลองเอาอันนี้ออกดู ก็จะได้รู้นะว่ามันได้หรือเปล่า refresh อ่าไปใหญ่เลยนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือมันต้องมาให้ครบเนาะอ่ะนี่นะ เรียบร้อยนะครับ ใส่ตรงนี้ set set character ให้เป็น ยู ที เอฟ แปด แล้วก็ content type นะครับ ยู ที เอฟ แปด ด้วย refresh เรียบร้อยนะครับ ใครเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองแก้ตามนี้นะครับก็พิมพ์เอาก็ได้นะครับ อันนี้ก็หาได้ทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ